สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องระบบทางเดินหายใจกันค่ะ ไปรับชมกันเลย โดยจากการหายใจนะคะ เราจะมีประสาทเนี่ยนะคะ ที่เป็นประสาทในการรับรู้ค่ะ โดยร่างกายของคนเรานะคะ จะมีออกซิเจนอยู่รอบตัวค่ะ โดยเมื่อนะคะที่มีกระบังลมนะคะ มีการขยายตัวขึ้น กล้ามเนื้อซี่โครงนะคะ ก็จะเริ่มมีการหดตัวเพื่อเพิ่มขนาดของปอดนะคะ เมื่อเราหายใจลงไปค่ะ เมื่อเราหายใจลงไปนะคะ ปอดก็จะมีการเพิ่มพื้นที่นะคะ ให้และตอนนี้นะคะ ลมหายใจของเรานะคะ จะแยกไปตามแขนงของปอดทั้งสองข้างค่ะ เพื่อแยกไปตามแขนงของกิ่งก้านใบนะคะ ของปอดที่อยู่ภายในเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนแก๊สค่ะ ผ่านถุงลมนะคะที่อยู่ภายในปอด นี่ก็จะเป็นถุงลมภายในปอดนะคะ ก็จะมีจำนวนหลอดเลือดฝอยนะคะ ที่มาโอบล้อมถุงลมเป็นจำนวนมากค่ะ เมื่ออันนี้นะคะก็จะเป็นฮีโมโกลบินนะคะ แล้วก็เมื่อเราหายใจเข้าไปนะคะเราก็จะได้รับอากาศเข้าไปก็คือออกซิเจนค่ะ เมื่อออกซิเจนนะคะ ก็จะมีการไปแลกเปลี่ยนแก๊สนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นด้านฮีโมโกลบินค่ะ และอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นออกซิเจนที่รับไป แล้วก็จะเกิดกระบวนการที่เรานะคะ ก็จะมีการแลกเปลี่ยนแก๊สกันค่ะ
ระบบหายใจ คือระบบที่ประกอบด้วยอวัยวะเกี่ยวข้องกับการหายใจ เป็นการนำอากาศเข้าและออกจากร่างกาย ส่งผลให้แก๊สออกซิเจนทำปฏิกิริยากับสารอาหาร ได้พลังงาน น้ำ และแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ กระบวนการหายใจเกิดขึ้นกับทุกเซลล์ตลอดเวลา การหายใจจำเป็นต้องอาศัยโครงสร้างสองชนิด คือ กล้ามเนื้อกะบังลม และกระดูกซี่โครง ซึ่งมีกลไกการทำงานของระบบหายใจ
ระบบทางเดินหายใจ แบ่งตามโครงสร้างได้ดังนี้ ทางเดินหายใจส่วนบน เป็นทางผ่านของอากาศที่ใช้ในการหายใจและช่วยกรองอากาศที่หายใจเข้าไป โดยฝุ่นละอองที่อยู่ในอากาศจะถูกดักจับโดยเมือกหรือสารหล่อลื่น ประกอบด้วยอวัยวะที่เกี่ยวข้องกับการหายใจเหนือกล่องเสียงขึ้นไป ได้แก่ จมูก คอหอย เป็นต้น โรคที่เกี่ยวข้องกับการติดเชื้อในทางเดินหายใจส่วนบน เช่น โรคหวัด โดยสาเหตุของโรคนั้นเกิดจากเชื้อไวรัส เชื้อแบคทีเรีย
ทางเดินหายใจ อวัยวะที่เป็นส่วนประกอบของทางเดินหายใจส่วนล่าง มีหน้าที่เป็นทางผ่านของอากาศเข้าสู่ปอด สำหรับกล่องเสียงมีหน้าที่ป้องกันที่จะมีสิ่งแปลกปลอมเข้ามาเช่นน้ำและอาหาร เวลาที่เราหายใจ การแลกเปลี่ยนก๊าซและการใช้ออกซิเจน การกำจัดของเสียทางปอด กำจัดออกมาในรูปแบบของน้ำและก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ซึ่งเป็นผลที่ได้จากกระบวนการหายใจ โดยน้ำและก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จะแพร่ออกจากเซลล์เข้าสู่หลอดเลือดและลำเลียงไปยังส่วนต่างๆ ไปถึงปอด ประกอบด้วย กระบังลม หลอดลม ซี่โครง และปอด
ระบบทางเดินหายใจแบ่งตามหน้าที่ 1. หลอดลมทำหน้าที่เป็นการลำเลียงอากาศ มีหน้าที่นำอากาศจากภายนอกเข้าสู่ปอด เป็นทางผ่านเข้าออกของอากาศเท่านั้น ไม่มีหน้าที่เกี่ยวข้องกับการแลกเปลี่ยนแก๊ส ได้แก่ จมูก คอหอย กล่องเสียง หลอดคอ หลอดลมใหญ่ และหลอดลมฝอย และปลายหลอดลมฝอย 2. หน้าที่แลกเปลี่ยนแก๊ส เป็นบริเวณที่แลกเปลี่ยนแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์และแก๊สออกซิเจนกับเนื้อเยื่อ ได้แก่ หลอดลมฝอย แลกเปลี่ยนแก๊สท่อลม ถุงลม และถุงลมเล็ก
ซี่โครง 2 กล้ามเนื้อที่ยึดระหว่างซี่โครง มีทั้งหมด 3 ชั้น คือ ชั้นนอก ชั้นใน ชั้นในสุด กล้ามเนื้อกระบังลม ปอด และถุงลม เนื้อเยื่อที่ห่อหุ้มด้านในของผนังทรวงอก เรียกว่า เยื่อหุ้มปอด
สิ่งมีชีวิตเซลล์เดียว เช่น อะมีบา พารามีเซียม ยังไม่มีโครงสร้างที่ใช้ในการแลกเปลี่ยนแก๊ส อาศัยการแพร่ของแก๊สเข้าและออกจากสภาพแวดล้อมโดยตรง หอยฝาเดี่ยวที่อาศัยอยู่บนบกมักเรียกว่าหอยบก เช่น หอยทาก จะหายใจด้วยปอดซึ่งเปลี่ยนแปลงมาจากแมนเทิล โดยจะมีเส้นเลือดฝอยแตกมาเลี้ยงมากมาย เรียกว่า พัลโมนารีลัง ทำหน้าที่หายใจโดยการแลกเปลี่ยนแก๊สจากอากาศ กบ ลูกอ๊อดหายใจด้วยเหงือก เรียกว่า เอ็กซ์เทอร์นอลกิล เมื่อโตเต็มวัยกบจะหายใจด้วยปอดและผิวหนัง กบมีปอดหนึ่งคู่ ไม่มีกระบังลม ไม่มีซี่โครง และไม่มีกล้ามเนื้อกระดูกซี่โครง
และก็จะมาดูการหายใจของปลากันบ้างนะคะ โดยการหายใจของปลานะคะ โดยจะอาศัยเหงือกค่ะ ซึ่งตำแหน่งของเหงือกนะคะ จะอยู่บริเวณที่เป็นส่วนข้างๆค่ะ ตรงกระพุ้งแก้ม หรือว่าจะเป็นส่วนที่ท้ายๆนะคะ ของปลาค่ะ จะมีอวัยวะที่สำคัญก็คือเป็นเหงือกนะคะ ที่จะมีบริเวณที่เป็นลักษณะคล้ายๆ กับเรียงเส้นเป็นหวีๆค่ะ เมื่อเราเปิดดูจากกระพุ้งแก้มของปลากันนะคะ แล้วเราก็จะเห็นว่ามีการเรียงตัวที่เป็นระเบียบสีแดงๆเรียงเป็นเส้นๆเลยค่ะ โดยอวัยวะนั้นนะคะ เราจะเห็นว่ามันคือเหงือกค่ะ ซึ่งเหงือกนี้นะคะจะทำหน้าที่ในการแลกเปลี่ยนแก๊สเข้ามาค่ะ เช่นจะเป็นการรับออกซิเจน และการคายคาร์บอนไดออกไซด์ออกไปค่ะ โดยตรงนี้นะคะจะเป็นการที่ทำให้ปลานะคะ มีการหายใจได้ดีขึ้นค่ะ แล้วก็จะเป็นบริเวณที่มีเส้นโลหิตอยู่เป็นจำนวนมากนะคะ เส้นโลหิตเส้นเลือดฝอยอยู่เป็นจำนวนมากค่ะ เพื่อใช้ในการลำเลียงหรือการแลกเปลี่ยนแก๊สนั่นเองค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นแบบจำลองที่หนูได้ปั้นขึ้นมาเองค่ะ ก็จะมีนะคะตั้งแต่ส่วนที่เป็นจมูกนะคะ และก็จะเป็นอวัยวะต่างๆนะคะ ที่ใช้ในการระบบหายใจค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นโครงสร้างของปอดนะคะ ที่มีสองข้างนะคะ ที่หนูได้ปั้นออกมาเองก็พยายามปั้นออกมาให้เหมือนจริงที่สุดแล้วค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นส่วนของถุงลมนะคะ ที่จะมีหลอดเลือดนะคะ อยู่รอบๆนะคะหรือเส้นเลือดฝอยอยู่รอบๆนะคะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะ กับการนำเสนอภายในครั้งนี้ก็ต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทำไมต้องเธอไม่เข้าใจแล้วต้องทำไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะคุณคะทำไมน่ารักน่าชังน่าเอ็นดูทำไงนะ